สวัสดีค่ะ ชื่อหน่อยนะคะ ก็ <clears throat> ขอเว้าเป็นภาษาอีสานแล้วกัน คือจากประมาณ 4-5 มื้อแล้วนะคะ ที่บ่ได้ลงวิดีโอหยังเลยในยูทูบ ก็รู้สึกว่า อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้ะ ก็มาอยู่กับลูก บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ก็สอนเขาวาดรูปเนาะ วาดรูปแล้วก็เรียนหนังสือเนี่ย เขียนกอไก่ เขียนรอย เขียนประ รูปประให้เขา แล้วให้เขาเขียนเส้นจั่งซี้นะ แล้วก็ให้เขาเขียนรูป อันนี้เขาเขียนเอง พวกกอไก่ขอไข่เขาเรียนไปแล้ว เขาก็บอกว่าอยากเขียนรูปธรรมดา นี่เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม อิหยังจั่งซี้ เราก็เขียนรอยประให้เขา แล้วเขาก็เขียน แล้วเขาก็เขียนรูป อันนี้ของน้องอเล็ก น้องอเล็กลาวเขียนเอง อันนี้ก็รูปที่ลาวเขียนเองเนาะ ลาวก็บอกว่ามีดวงอาทิตย์ มีแม่ มีตั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดได้แหละค่ะ ตอนนี้น้องอเล็กก็ได้ 4 ขวบ วันที่ 20 ก็ 5 ขวบแล้ว 20 เดือนกรกฎา เขาเขียนเอง เขียนเองของเขานะ ที่จริงมันมีหลายอยู่ อัดวิดีโอสัก 5 นาที ก็เลยเอามาแค่นี้ อันนี้แม่เป็นคนเขียน นี่ อันนี้เป็นสีใหม่ค่ะ เขียนเอง เห็นบ่ เป็นรูปบัว เป็นคนที่แบบว่า เพราะว่าหมู่บ้านที่เจ้าของเกิดอ่ะ มันอยู่กับหนองน้ำ หนองน้ำ ชื่อหนองบ้านทุ่งใหญ่นะคะ แต่ก่อนเนี่ยก็จะมีสาบัวขึ้นเต็มเลย ก็มีฝักบัวให้เก็บเนาะ เป็นคนมักกินคือหยัง มักกินดอกบัวฝักบัวจั่งซี้นะ เก็บมาไหว้พระ เก็บมาไหว้พระแล้วก็เก็บมากินเนาะ หมากมัน เป็นเวลาวาดรูปเนี่ยก็มัก ที่จริงก็เบิ่งในผู้อื่นเขาเจ้าเขียนนั่นแหละ เราก็ผู้พักลักจำ อันนี้ก็ใช้สีน้ำค่ะ สีไม้ สีเป็นแท่งๆ อะ ที่เป็นเมจิกเนาะ สีเมจิกนะคะ เขียนไปตามธรรมชาติแหละ เขียนจักแล้วบ่แล้วดอก เราก็เขียนไปแล้วแต่อารมณ์มันบอกให้เขียน <laughs> สีมันค่อนข้างชัด เพราะว่ามันเป็นสีเมจิกนะคะ สีเมจิก ก็เป็นต้นไม้ ก็มีผู้สาวนั่งอ่านหนังสืออยู่ คล้ายๆ กับว่าเป็นเนินสูงๆ คล้ายๆ กับภูเขาเนาะ มักเป็นคนไปเที่ยวภูเขา พอไปเที่ยวภูเขาแล้วก็ มันจะมีหนองน้ำ มีเนิน มีต้นไม้จั่งซี้เนาะ แต่ว่าคือว่าเราบ่เก่งลายเส้น มันก็เลยเขียนออกมา เขียนบ่ทันแล้วค่ะ เขียนไปจั่งซั้น เพราะว่าลูกศิษย์บ่มีครูนะคะ เราเขียนไปตามความคิดของเรา เราคิดออกมาจั่งใด เราก็เขียนไปจั่งซั้นนะ ภาพก็เขียนบ่แล้วดอกนะคะ แต่ว่าภาพที่มักที่สุดก็คือว่าภาพดอกไม้ ดอกบัว ดอกไม้ หรือว่าเป็นหนองน้ำอิหยังจั่งซี้ เพราะว่ามันเป็นชีวิตของเฮา ชีวิตที่เฮาเกิดมาเฮาก็อยู่กับสิ่งนั้นจั่งซี้นะคะ ก็บ่ได้เขียนหลายดอกรูปน่ะ มื้อนี้ก็กินข้าวแล้ว จักโมงละเบิ่งก่อน มันก็บ่าย 3 จะเข้า 4 โมงแล้วค่ะทางนี้ คิดฮอดพี่น้องเด้อจ้า พี่น้องอยู่ทางอุดร ทางเมืองไทย คิดฮอดหลาย ก็ให้ระวังรักษาสุขภาพกัน ตอนนี้กำลังอยากจะเขียนหนังสือจักเล่มหนึ่งขึ้นมา แต่ว่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่ามันบ่ค่อยมีไอเดียปานใด ก็เลยอยู่แบบสนุกสนานกับลูกมื้อหนึ่ง น้องอเล็กก็พุ้นอยู่ในบ้าน เรามื้อนี้ให้เขียนเลข 1 ถึงเลข 10 เป็นภาษา เป็นเลขไทยอะนะคะ อักษรไทยอะ เลข 1 เลข 2 เลข 2 ไทย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเลข 1 อาราบิกเราก็เขียนแล้ว แล้วก็พวกให้นับตัวเลขนี่เราก็เรียนทุกมื้อ เราก็จำได้แล้ว ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาอิตาลีเราก็ได้แล้วจั่งซี้นะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยให้เราเขียนเลข 1 ถึงเลข 10 เป็นภาษาไทย เลขไทย ไอ้ลายไทยของเราเลยอะ ก็จำบ่ได้ว่าเขาเอิ้นจั่งซี้บ่ เอาเป็นว่าช่วงนี้สิ่งลึกลับอิหยังก็บ่ทันได้อยากเล่าปานใดละจ้ะ เป็นว่า เอาไว้ช่วงนี้เฮามาหาอิหยังแบบธรรมดา ธรรมชาติ บ้านๆ ไปก่อน พบกันคราวหน้านะคะ เดี๋ยวจะหาเรื่องสนุกๆ มาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ คิดฮอดคิดถึงทุกคน รักษาสุขภาพด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า